ตามกฎกระทรวงกำหนดอัตราและวิธีการรับบำเหน็จดำรงชีพพุทธศักราช 2562 ลงวันที่ 19 เมษายน 2562 เงินบำเหน็จดำรงชีพให้จ่ายในอัตรา 15 เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับแต่ไม่เกิน 500,000 บาท โดยให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ตามวิธีการดังต่อไปนี้ 1. ผู้รับบำนาญซึ่งมีอายุต่ำกว่า 65 ปีให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน 200,000 บาท จากตัวอย่างผู้รับบำนาญมีอัตราบำนาญ 30,284.10 บาท คำนวณบำเหน็จตกทอด 30 เท่าของอัตราบำนาญได้ 98,523 บาท และบำเหน็จดำรงชีพ 15 เท่าของอัตราบำนาญได้ 454,261.50 บาท กรณีนี้ผู้รับบำนาญขอรับเงินบำเหน็จดำรงชีพอายุต่ำกว่า 65 ปี 200,000 บาท จึงทำให้บำเหน็จตกทอดคงเหลือ 78,523 บาท ซึ่งสามารถนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปเป็นหลักทรัพย์ในการประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินต่อไปได้ 2. ตามกฎกระทรวงกำหนดว่าผู้รับบำนาญซึ่งมีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง 70 ปีให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน 400,000 บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญนั้นได้รับดำรงชีพอายุต่ำกว่า 60 ปีไปแล้วให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ของผู้นั้น แต่รวมกันแล้วไม่เกิน 400,000 บาท จากตัวอย่างผู้รับบำนาญขอรับเงินบำเหน็จดำรงชีพ 65 ปีได้อีก 200,000 บาท จึงทำให้บำเหน็จตกทอดคงเหลือ 58,523 บาท ซึ่งสามารถนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปเป็นหลักทรัพย์ในการประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินต่อไปได้ 3. ตามกฎกระทรวงกำหนดว่าเมื่อผู้รับบำนาญซึ่งมีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปให้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกิน 500,000 บาท แต่ถ้าผู้รับบำนาญนั้นได้รับบำเหน็จดำรงชีพช่วงอายุต่ำกว่าหรือเท่ากับ 65 ปีไปแล้ว ให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพได้ไม่เกินส่วนที่ยังไม่ครบตามสิทธิ์ของผู้นั้นแต่รวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาท จากตัวอย่างผู้รับบำนาญจึงขอรับเงินบำเหน็จดำรงชีพ 70 ปีได้อีกไม่เกิน 54,261.50 บาท